อ่าหนึ่งสองสาม
ไม่เอาแคทถ่ายเลย
อะไรวะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน tenjo Tenjo Buffet ซูชิอะไรนะ tenjo Sushi and Yakiniku พรีเมียมบุฟเฟ่ ตอนนี้เราอยู่สาขาอ่าเดอะคริสตัลราชพฤกษ์ อ่าได้ยินเสียงโวยวายไหม พอลูก เออ เออ เอาเอาจานขึ้นเถอะ เดี๋ยวจานแตกเลย เขาถึงเอาออกไง วันนี้เราก็จะมากินบุฟเฟ่ซูชิ กับปิ้งย่างกันโหอยากกินซูชิมาหลายอาทิตย์แล้ว วันนี้คุณแม่ใจดีพามาเลี้ยง เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเมนูร้านนี้กันว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ ของเราเลือกที่เนี่ยมีซูชิอ่ามีบุฟเฟ่อยู่สามประเภท เป็นอะไรนะพรีเมียมแพลตินัมและอะไรอีกอันหนึ่งก็ไม่รู้ โกเหรอ ไม่รู้ <laughs> เออ แต่ที่เรากินกันนะเลือกเป็นแพลตินัมอ๋อพรีเมียม เลือกเป็นพรีเมียม ซึ่งเน็ตแล้วจะตกอยู่ที่หัวละหกร้อย สามสิบสองบาทอะไรประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขึ้นราคาให้อีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปดูเมนู บุฟเฟ่ที่เราสั่งกัน นี่เมนูเราก็มาแล้ว อันนี้เมนูเปิดมาเร็วมาก ว้าว
อะไร เต็มไหมไม่รู้ไม่รู้จะป้อนใครแล้วป้อนตัวเอง
ฟินมากฟินมาก อร่อยว่ะ นี่คืออาหารของเด็กเจ็ดเดือนนะครับ เด็กเจ็ดเดือนโลกไหนกินอะไรอย่างนี้เนี่ยฮะ จบแล้วการกิน tenjo Sushi and yakiniku พรีเมียมบุฟเฟ่ เอาจริงก็ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยอาหารดีเนื้อชิ้นใหญ่อร่อยมาก แซลมอนซูชิเนี่ยชิ้นเบิ่มเลย โอ้โหหลากหลายมาก ขนาดราคา แพ็กเกจเลือกแพ็กเกจถูกสุดก็แบบ อาหารหลากหลายเยอะจริงๆเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปเท่านี้เนาะ เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย